ครับ มื้อนี้ก็มีพญาผึ้งนะครับ มาทำรังที่ต้นมะนาวนะครับ ซึ่งมงคลโชค89ก็โอ้อยู่แย่ไปด้วยครับ ผึ้งก็เป็นผึ้งแบบ บ่ต่อยคนนะครับ เป็นผึ้งที่เขามาอาศัยเฮาเนาะ เฮาต้องดูแลเขาครับ ไม่ต่อยครับ ถ้าเฮา บ่ทำร้ายเขา เขาก็สิบ่ต่อยเฮากันครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ ที่ผึ้งมาครับ มงคลโชคก็โอ้ยผึ้งมา แต่เห็นครับ เห็นพญาผึ้ง ผึ้งทำรัง ครับอยู่ที่ทำรัง เขาก็สิร่วมตัวกันครับท่านผู้ชมครับ เขาสิร่วมตัวกันขึ้นมา เรามองไหนมาเหมาะ มองไหนที่คิดว่าปลอดภัย เขาก็สิมาอยู่ครับ อันนี้เป็นผึ้งทำรัง นะครับครั้งแรก ผึ้งมาครับ นี่ บินว่อนเลยครับ บินว่อนแต่มงคลโชคบ่ย่านนะครับ มงคลโชคไม่กลัวครับ ต่อยก็บ่เป็นหยังครับต่อยมงคลโชค มงคลโชคก็ต่อยมันขึ้น ที่ไม่ยาก ไม่กลัวครับ ลูกชาวนาไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ในโลกนี้ กลัวแต่ฟ้าผ่าอย่างเดียวครับ <laughs> ย่านฟ้าผ่าอย่างเดียวตอนเดียวโอ้ย อันตรายครับ ต่อไปก็ ฝนตกฟ้าคะนองนะครับ เตือนชาวนาทุกท่านนะครับ อย่าไปอยู่ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ฟ้าผ่าแน่นอน ระวังให้ดี หลบชายคาบ้านเรือน หรือเข้าไปอยู่ในรถก็ได้ครับ หลบเข้าไปอยู่ในรถ ที่ไอ้รถยังก็สามล้อที่เขาอันพ่วงนะสามล้อพ่วงเนาะ ก็ไปหลบในหัน ไม่ผ่าครับ ในโลกนี้ ฟ้าบ่เคยผ่ารถครับ ยากครับ ก็แปลกคือกันครับท่านผู้ชม เป็นหยังฟ้าบ่ผ่ารถ ผมก็ยังงงครับ ผู้ใดหาคำตอบใดก็มาซอยกันเด้อพี่น้อง นี่แหละครับ ก็ดูว่า ร้านครัวมงคลโชค89ก็มีครับ ชื่อว่าร้านครัวมงคลนะครับเด้อ ผมก็กายไกลหมุนติ๊กต็อกไปนะ <laughs> อันนี้โอ้ยมันมากวนผมขนาดเลย พญาผึ้งครับ อันนี้เป็นสวนครับ สวนบักอือบักหยังบ่รู้คือกัน ใจมันปลูกไว้นะ ผมจำเป็นต้องถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วครับ นี่ไปเรื่อยๆบักอือบักบวบบักหยังของเพิ่นเนี่ย ผมก็บ่ฮู้คือกัน นะครับ เอา ดูกันไป ทั้งเผาทั้งหญ้าทั้งหยัง ไปครับโอ้ยยุงก็หลาย ครับเป็นสวนครัวชนิดหนึ่งครับ กินได้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ก็ปลูก ระ โอ้มันคำเดียว อันนี้ปลูกบักนาวมงคลโชค89กับปลูกบักนาวไว้ โอ้ย3ต้นก็พอแล้วดูดิ บ่ได้ดูแลบันไดครับ <laughs> บักนาวแป้นครับ หอมเป็นตะไน เอาไว้จะตำบักฮุงอยู่ร้านครัวมงคลครับ ถ้าผู้ใด สนใจ ก็มีไก่หมุนติ๊กต็อกอยู่ที่ร้านครัวมงคลนะครับ ไก่หมุนติ๊กต็อก ติ๊กต็อกจะมีสัญลักษณ์นะครับ ก็อยู่ติดกับเซเว่นครับไก่หมุนติ๊กต็อก ร้านครัวมงคลอีกสาขาหนึ่งนะครับ อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ที่ อำเภอพยัคฆ์นะครับ ตอนนี้ก็ เราอีกสาขาหนึ่งก็อยู่ในตลาดอำเภอพยัคฆ์ไงแหละครับ ตลาดแรงเนาะพี่น้อง อันนี้บักนาว จักสิได้ผลบักแข้ง โอ้ <laughs> บักแข้งก็แล้วเกิดบาทตอนนี้ครับ แล้วก็ปลูกไว้ตามธรรมชาตินะครับ บ่ได้บำรุงนะครับนี่ ปลูกไว้ตามธรรมชาติ บักนาวก็ล้นเต็มพื้นเลยครับดูสิ นั่นบักเหลือง เต็มพื้น เอาแต่หน่วยกลางเทิงมันนี่ละบักนาวตึกๆนึงดอก ปลูกไว้2ต้นก็พอแล้ว ราคาขายนะครับ นี่ครับก็เตรียมการไว้ทุกอย่างครับ ต้นบักกูดบักหยังก็ปลูกไว้หมดเนาะบักนาว เนาะ มันก็บ่ค่อยดกเนาะ พี่น้อง ชมเอาเด้อครับ สวนมงคลโชคอยู่ที่ พิบูลรักษ์ สักช่วงหนึ่งไปก่อน อันนี้เก็บของเก็บหยังแล้ว เดี๋ยวติกลับอำเภอพยัคฆ์อยู่ดอก อีกบ่เกิน2 มื้อแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันไก่หมุนติ๊กต็อก <laughs> อันนี้ก็ เป็นต้นไม้อย่างต่างๆเนาะโอ้ คนมักต้นไม้เนาะผมก็มักต้นไม้กันครับ ก็ปลูกไปตามภาษานะครับ เห็นต้นอย่างงามๆก็ขอเขามาบางทีก็ซื้อเป็นพัน 2,000ก็มี ถ้าชอบ นะครับ นี่นะครับสภาพบรรยากาศ ก็มีรถอยู่2คัน ตอนนี้มงคลโชคมีรถ2คัน นะครับ 4470ปาดงวดว่ามันออกไปแล้ว 7007ว่ะโอ้ยเนาะ อันนี้มงคลโชคก็ ซื้อรถใหม่อีกคันหนึ่งว่าสั่น โอ้อันนี้คันใหม่ครับนี่ นี่คันใหม่ งวดนี้เราไป 8915ได้ทะเบียนใหม่ๆเลยครับ รถคันนี้ ครับได้ทะเบียนมาใหม่ๆเลยสดๆร้อนๆครับท่านผู้ชม ให้ดูเอานะครับ ทะเบียนรถของมงคลโชค89เมื่อกี้มันออกไปแล้ว ก็บ่ต้องไปซื้อมัน8915ครับงวดนี้ เลขมี4ต่อฮะ ให้เลขท่านผู้ชมไปด้วยเลยเมื่อกี้เห็นห้างเพิงแล้ว ห้างมิมก็เอิ้นมิมครับ มิมน้อยมิมน้อย มิมน้อยครับมันก็มาอาศัยเฮาอยู่เฮาก็ต้องดูครับ นี่เป็นรถมงคลโชค89นะครับเนี่ย ซื้อใหม่ๆครับ คันนี้ เยี่ยมอ่องเลย ป้ายแดงครับ <laughs> เพิ่งได้ป้ายไหมแหม ซื้อว่าจะให้ลูกสาว จังมันจะเอาหรือเปล่า8915นะครับยาริส รุ่นใหม่ครับโอเคครับเดี๋ยวไปดู บรรยากาศ มิมต่อเนาะเอาละ ไปสวนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ มีความภูมิใจครับก็ทำงานไปเรื่อยๆเนาะ เพื่ออายุหลายๆขึ้น เขาก็มีความรัก ในด้านการปลูกผักปลูกหญ้าไปเนาะ ครับเอา เดี๋ยวไปดู ว่าผึ้งมันทำรังเสร็จหรือยัง ผึ้งไม้ใหม่ครับ ผึ้งก็แปลกขึ้นกัน มาเหมือนกันไม่ไหมเลยมันติดตอดผมมาเนาะแบบนี้ เบิ่งก่อน เอาส่องใกล้ๆเลย ผึ้ง รังผึ้งครับ ชัดป่ะครับ ข้างนอกก็บินว่อนเลย <laughs> ตอบมันไม่ได้เดี๋ยวมันติดจัดการเขา
โอ้ยอย่าไปใกล้ห้างมัน
โอ้ยค่อยชำนาญในการผึ้ง เจ้าจะเบ้าอยู่เฉยๆ กำลังถ่ายทอดสดอยู่ท่านจ๊ะ ครับดีแล้วครับ ผึ้งมาทำรังครับเป็นผึ้งเล็กครับบ่แม่นผึ้งหลวงบ่แม่นผึ้งหยังทั้งนั้นครับ มันมาอาศัยเฮาอยู่ เพื่อ ให้เฮาดูแลมันครับ ผมก็สิดูแลมันตลอดไปนะครับ บ่เอามันมากินดอก <laughs> นะครับเนาะเอา มาครับ นี่ก็โอ้ขอบคุณหลายๆครับที่ท่านผู้ชมได้มาชมเนาะ ชมสวนมงคลโชค เอาละครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเนาะ โอ้ค่ำแล้วตอนนี้นะ ค่ำมากเลยครับ ค่ำมากค่ำมาก เดี๋ยวก็ บ้านมงคลโชค89ก็อยู่ติดเซเว่นนะครับติดเซเว่นอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ อันนี้ก็บ่ได้มีหยังทั้งนั้นครับ เห็นว่าสภาพ กระปลูกบักนาวไว้3ต้น 2-3 ต้นนี่ละ แล้วข้างหลังเซเว่นนะครับเนี่ย นี่ผมก็อาศัย กันนะครับ เซเว่น นะครับ เดี๋ยวปลูกบักนาวไว้เนาะอันนี้ก็ได้โชว์ไปแล้ว โอ้หลายต้นอยู่บ่ได้ ตัดถิ่มไปน้ำครับ <laughs> มันหลายเวิร์ด หน่วยบ่ใหญ่เนาะ เออ เอา แต่ก็ได้ใส่ตำบักหุ่งอยู่เด้อ บ่ได้ซื้อแล้วครับอยู่นี่นะ ถึงเวลาอันบักนาวแพงก็บ่ได้ซื้อครับ ว่าแน่นอนอยู่แล้ว ต้องเตรียมการไว้ครับ ปลูกพืชต้องเตรียมดินครับ จะกินต้องเตรียมอาหารครับ แล้วก็ครับ พี่น้องก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ ในการดูคลิปเด็ดๆใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เมื่อกี้บอกเลขไปแล้วเนาะ มงคลโชคก็คือ 8915 นะครับ เอาเลขทะเบียนรถผมละใหม่ๆเลยครับ ขอบคุณครับที่ชมรายการเดินตัวครับ ขอบคุณครับ